เดี๋ยวฟังเรื่องของนายกรัฐมนตรีนิดนึงค่ะเพราะว่าทางด้านของนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านก็ปลื้มคนไทยเดินหน้าใช้ชีวิตแบบ
ครับ
New Normal นะคะท่องเที่ยวปลายปีคึกคัก บอกว่าอย่างนี้ค่ะคุณเอกพงศ์คะ ทางด้านของนายธนากรวังบุญคงชนะนะคะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ก็ได้เปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีค่ะ ทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วยนะคะก็พอใจภาพรวมการท่องเที่ยวในประเทศ กระแสของคนไทยที่เที่ยวในประเทศมีทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ รวมทั้งรู้สึกดีใจที่เห็นคนไทยประชาชนคนไทยเนี่ยปรับตัวค่ะ ใช้ชีวิตแบบ New Normal แล้วก็ออกมาจับจ่ายใช้สอย เดินทางท่องเที่ยวกันมากขึ้น โดยทางด้านของนายกรัฐมนตรีค่ะ ก็ส่งความห่วงใยถึงพี่น้องประชาชนในการเดินทางใช้รถ ใช้ถนนกำชับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะเข้มงวดในเรื่องของความปลอดภัย แล้วก็ทางนี้ทั้งนั้นค่ะ ความคืบหน้าของโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสสามแล้วก็ทัวร์เที่ยวไทยได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดีนะคะจากผู้ประกอบการท่องเที่ยวธุรกิจท่องเที่ยวแล้วก็ทางด้านอุตสาหกรรมต่อเนื่องด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นข่าวแรก
ใช่ครับ อ่า ประกอบกับว่าเมื่อสักครู่นี้ฟังข่าวต้นชั่วโมงนี่
ที่ฝากกัน เป็นไงคะ
คนแห่ใช้คนละครึ่งกันเยอะนะครับ แต่ว่าเขาก็เตือนด้วยนะ
อ่าใช้หมด
เขาก็เตือนด้วยนะว่าพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วโครงการคนละครึ่งเนี่ยต้องใช้ให้หมดนะครับ
<laughs> เออ ใช่ค่ะ
อ่า
ถ้าเกิดว่าไม่หมดนี่ตัดนะ
โดนตัดแน่นอนนะโดนตัด
ตัดนะ แล้วก็รอคนละครึ่งเฟสสี่ต่อ
รอเฟสสี่ต่อมีนาคม